สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งในคลิปคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการแชร์ไฟล์จากเครื่องที่เป็น Windows 7 Windows 8 Windows 10 นะครับเพื่อให้เครื่องอื่นๆนั้นได้ใช้ไฟล์ร่วมกันนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดแชร์ไฟล์แล้วเนี่ยบางทีมันจะแชร์ไฟล์ไม่ผ่านแชร์ไฟล์ไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการตั้งค่าเซตค่านิดนึง เพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะแชร์ไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ ให้อีกเครื่องหนึ่งอ่ะมาสามารถที่จะดึงไฟล์โหลดไฟล์เอาไฟล์จากเครื่องของเราได้นะครับ หรือเห็นไฟล์ของเครื่องเราได้นะครับ เราจะต้องเปิดหัวข้อการแชร์หรือ sharing นะครับตัวนี้มันจะเป็นเครื่องของ Windows 7 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องของ Windows 7 นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่เราต้องการจะใช้นั้นเป็นตัวไหน แล้วเราคลิกขวาก่อนเลยนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง ตรงชื่อตรงโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ แล้วเลือกด้านล่างสุดก็คือ property นะครับ ด้านล่างสุดก็คือ property กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง sharing ตรงนี้มาให้เรานะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตรงหัวข้อที่เขียนว่า sharing นะครับ แถบ sharing ตรงนี้อันที่2นะครับ แถบ sharing คืออันที่ 2 แล้วเรามาดูในส่วนที่เป็นการกำหนดค่านิดนึงก่อนนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยที่เขียนว่า Network and Sharing Center นะครับ Network and Sharing Center กดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ ในหัวข้อนี้หน้านี้นะครับ มันจะย่อๆอยู่เราก็ขยายเต็มจอเสียนะครับ ขยายเต็มจอเพื่อความง่ายในการดู ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือหัวข้อ Network ตรงนี้นะครับ เราจะต้องเป็น Turn on นะครับ แล้วก็พวก File and Printer อันนี้ก็ขอให้เป็น Turn on ไว้นะครับ แล้วก็ Public Folder Sharing ก็ขอให้เป็น Turn on เอาไว้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาดูด้านล่างอีกครับ เลื่อนลงมาดูนะครับ หัวข้ออื่นๆ เกี่ยวกับ File Sharing ตรงนี้ก็ขอให้เป็น use 128 บิตด้านบนนะครับ ปกติมันจะเป็น default ด้านบนอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ มาดูหัวข้อที่เขียนว่า password ตรงนี้นะครับ password sharing ตรงนี้เวลาเราแชร์ไฟล์เสร็จปุ๊บนะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันเป็น turn off นะครับ เราต้องกดให้เป็น turn off เพื่อที่จะไม่ต้องใส่ password แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ไม่ต้องใส่ password ไม่ต้องใส่รหัสผ่านเราสามารถจะปล่อยให้คนอื่นนั้นเข้ามาดูไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงไฟล์ของเราไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ดูในตัวนี้ตัวเดียวที่การตั้งค่าตรงหัวข้อที่เป็น Network นะครับ Network and Sharing Center นะครับ ดูหัวข้อให้เป็น Turn off อย่างเดียวนะครับ เฉพาะตรงที่เขียนว่า Password ตรงนี้นะครับ Password Sharing ตรงนี้ให้เป็น Turn off นะครับ แล้วเราก็ Save Change นะครับ เมื่อ Save Change เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาคลิกตรงที่เขียนว่า Advanced Sharing อันที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เล็ก ๆ อะไรเนี้ยอยู่นะครับ Sharing Advanced Sharing นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กดเลือกด้านบนตรงนี้ติ๊กถูกไว้เลยนะครับ ติ๊กถูกไว้เลยเพื่อที่จะแชร์ไฟล์ตัวนี้ให้กับคนอื่นนะครับ แชร์ไฟล์ตัวนี้ให้กับคนอื่น แล้วก็กดตกลงโอเคได้เลยนะครับ รออาจจะรอระบบมันทำการนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ close ออกซะเลย เมื่อเรา close ออกเสร็จปุ๊บนะครับทีเนี้ยเครื่องของเรานะครับ สามารถที่จะเห็นไฟล์ที่เรา sharing ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูใน network นะครับเราก็ค้นหาตรงนี้นะครับ ว่าเป็นชื่อชื่ออะไร อันนี้คือชื่อเครื่อง 6 นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเห็นไฟล์ของเครื่อง 6 ใน sharing เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวที่เครื่องสาธิตตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิด ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปตั้งค่าในตัวที่เป็น turn off รหัสผ่านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ turn off รหัสผ่านเนี่ยมันจะถามรหัสผ่านนะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่ว่าไม่ turn off รหัสผ่านนะครับคือเราไม่ปิดรหัสผ่านเอาไว้ เนี่ยนะครับ ดูมาอีกครั้งหนึ่งอ้าวทำไมมันไม่ให้ใส่รหัสผ่านอะนะครับ อันนี้แค่นี้ครับ เราไปกำหนด